สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาเบิ่งตับไตไส้พุง55แรงครับ76แรงนะครับผม นี่ รถมันบ่ติดครับบ่แม่นหยังดอก พอดีก็โอ้มันเท่ได้ซั่นดอกครับก็เลย ผ่านมาเลยเห็นก็เลยถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผม เครื่องยนต์ตัว55กับเครื่องยนต์ตัว76ครับ ตัว75กะเครื่องตัวนี่ครับ นี่ตัว75อยู่ข้างหลัง แล้ว76อ่ะ มันก็เลื่อนหมู่ว่ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งใส่กันครับเบิ่งใส่กันคักๆมีหยังต่างกันบ่ ครับ เลี้ยวมานี่เตะตาผมเลยก็คือกล่องครับกล่องอากาศนี่ เคียง4สูบตัว76นี่ลูกบักใหญ่เลย นะครับ เคียงตัว3สูบ55แรงนี่ ซ้ำฟ้ากองเขาหน่อย อันนี้ซ้ำฟ้าบาทครับเนี่ย เบิ่งกันรูดูดอากาศมัน2รูครับ รูหนึ่ง โอ้3นิ้วนะครับเนี่ย อันนี้3นิ้วอันนี้ประมาณ2นิ้วครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ใหญ่แท้ว่ะ ตัวนี้น่าจะหายใจแห้งครับ ผู้ใหญ่ก็หายใจแห้งผู้น้อยก็หายใจค่อยครับ นี่ กรองอากาศก็นอกใน2ชั้นนะครับผม ชนิดแห้งนะครับ เบิ้งหม้อน้ำครับเบิ้งหม้อน้ำ หม้อน้ำซ้ำกันบ่ โอ้หม้อน้ำใหญ่กว่ากันอยู่ครับ เครื่องตัวนี้ใหญ่กว่า แม่งขี้ดินตัดอัดเต็มเลยครับ แดงครึ่งเลยครับ นี่อยู่แผงตรงกลางเลย ใส่งานคักๆนี่ความร้อนพุ่งปี๊ดพุ่นเลยครับ เบิ้งถังโอ้ย ทุย ถังพักหม้อน้ำครับ นี่ บักใหญ่เลยนะครับ มีหม่องเติม2หม่องวะ นี่ครับ หม้อพักน้ำถังพักน้ำครับ กับหม้อน้ำนี่ตั้งหากเด้อนะครับ เวลาสิเติมน้ำก็น่าจะเติมนี้นะครับ พักน้ำไว้เวลา น้ำในหม้อน้ำมันลดมันแห้งกะมันสิดูดจากนี้ครับ ลงไปหาหม้อ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวหาครับบัดนี้ ตัวหาทั้งเอ้ย ถังพักหม้อน้ำนะครับ นี่ อันน้อยๆหนึ่ง อะไรวะ เฮ็ดมาหน่อยแล้ววะ น้ำ จักลิตรวะนี่ ประมาณลิตรเดียวครับเฮ็ดมาประมาณลิตรเดียว แต่ตัวนั้นบ่เป็น 3-4 ลิตรบ่ครับนี่ถังบักใหญ่เลยนะครับ มาเบิ่งเครื่องยนต์ครับบัดนี้ เครื่องยนต์ ตัวนี้4สูบครับ โต4สูบเอาเดี๋ยวผมสิเบิ่งฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าเฮา หันหน้าไปทางหน้ารถนะครับผมอยู่ข้างผมนี่เป็นฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็สิมี เกจวัดน้ำมันเครื่องครับดึงเบิ่ง ผมดึงเบิ่งมือนั่นมันขาดได้จอดไว้อยู่ นะครับที่เสียหมดแดงเอาไปไถหน้าไถให้ มองเติมน้ำมันเครื่องกะ อยู่ข้างเดียวกันครับข้างกันเลยนะครับ เบิ่งง่าย เวลาสิดึงเบิ่งสิเติมกะ ง่ายครับสะดวกสบาย ปั๊มหัวฉีดนะครับผมหัวฉีดน้ำมันกะ4สูบ เบิ่งเครื่องยังไงครับเบิ่งเครื่องว่าจักสูบจักสูบกับเบิ่งง่ายๆครับนี่ นับเบิ่งหัวฉีดมันเลย หัวฉีดมีเท่าใดก็เท่านั้นแหละครับ เพราะบ่เฮ็ดเครื่อง4สูบมันบ่เฮ็ดออกมาหาหัวหรอกครับ นี่นะครับ คันหัวที่หาแสดงว่า น้ำมันหมูครับ <laughs> แต่ว่ารุ่นนี้คือสิบ่มีหรอกครับผม นะครับ เครื่อง4สูบนะครับผม ปั๊มแบบ ปั๊มหัวฉีดจะเป็นกลมๆนะครับเป็นกลมๆนะสังเกตเบิ่งนะครับ เป็นกลมๆมองเติมน้ำมันเครื่องมองเกียร์วัดก็อยู่ข้างกัน เครื่องตัวนี้บ่มีเทอร์โบครับ ไอเสียขึ้นมากอะ มาท่อพักเสียงแล้วก็ออกท่อเลยนะครับ นี่ ก็เก็บงานได้ดีครับ อันนี้นะจะเป็นการ์ดกันฝุ่นกันการ์ดกันฝุ่นกันไหม้กันอะไรครับ นี่ ยังอีกบ่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางบำรุงรักษานะครับบำรุงรักษารถไถเฮานะครับ เอา เมื่อคลิปนี้พาเบิ่งเครื่องยนต์ครับ มองไว้มอแบตกะ อยู่ข้างหน้าครับ นี่ ฝากระโปรงก็มีโชคครับโชค ปิดเปิดซอย ย่ำสิลงอ่ะอาจจะดึงนี่เลยนี่ดึงซ้ายนี่ ดึงปิดกึบนะครับย่ำนั่นก็ปล่อยเวลาเขาปลดล็อกก็ปล่อยมันขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังพี่ครับมีหยังแหน่ ฟังพี่ ปั๊มให้เอาลีก็ใหญ่แต่ว่า นะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทอยู่ข้างเดียวกันเบิดครับ กองเกลืองน้ำมันขอกน้ำมันเครื่องน้ำมันโซล่า โอ้น้ำมันดีเซลครับอยู่ข้างเดียวกันเบิดอยู่ฝั่งขวานะครับผม นี่ พวกจุดซ่อมแซมมีหยังอยู่ฝั่งขวาเบิดครับจุดเปลี่ยนจุด แต่ว่าฝั่งซ้ายจะมีแต่ น้ำมันเครื่องครับ เกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมลองเติมน้ำมันเครื่อง มาเบิ่งของหา15แรงมัน โอ้เครื่อง3สูบครับตัวนี้หัวฉีด3แป๊บครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มเหลี่ยมครับนี่เห็นบ่ ปั๊มหัวฉีดมันเป็นเหลี่ยมๆครับ เหลี่ยมเหลี่ยมบ่พอยังมาเลี่ยงอีกนี่ เลี่ยงกันมาเลยครับ1 2 3เนี่ย หัวฉีดมันเนี่ย เอิ้นว่าปั๊มเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็บ่มีเทอร์โบครับ ท่อไอเสียขึ้นมากับมาหมอพัก ก็ออกไป ท่อไอเสียเลยนะครับ เครื่องหน่อยครับ เครื่องหน่อยอีหลีแตกต่างกันหลายแห้งนะครับ มึงเครื่องตัวนี้ มึงเครื่องตัวนี้นะ จากมุมนี้ มาฮอด นี่ครับ ไงบ่ เบิ่งเครื่องตัวนี้บัดนี้ ไอเสียท่อนี่ มาฮอดนี่ เอาเจาะหนึ่งไหม โอ้ มันก็เป็นเครื่อง คล้ายๆเครื่องมอไซค์ครับเอามาเฮ็ดกับมารีดกำลังมันเครื่องน้อยๆบล็อกเดียวบล็อกเดิมมันสิก็เอามายัดลูกให้มันใหญ่ทำนองนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็บ่เข้าใจเบื้องลึกข้างในมันหรอกครับคิดว่าก็สิมายัดลูกมาเฮ็ดช่วงชักมาแต่งหัวฉีดมาเพิ่มเทอร์โบพวกนี้แหละครับผม มาอัดอากาศให้มันแห้งกว่าเก่าฉีดน้ำมันให้มัน แห้งกว่าเก่าอย่างทำนองนี้แต่ว่า ผมก็บ่เข้าใจในตัวรถปานใดครับแต่ว่าเครื่องตัวเก่าแหละเอามา modify ให้มัน สูงสุดมันได้75แรงครับตัวนี้มันรีดออกมาได้75แรงครับ แต่ผมว่ามันบ่ทันกินดอก เครื่องหน่อยครับ พองานหนักๆนี่หัวสั่นดืดๆๆเลยนะครับ นี่ ตรงดึงเบื้องน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งขวาครับเป็นเครื่อง3สูบอยู่ฝั่งขวา ปั๊มไฮดรอลิกอะลูกน้อยกว่าครับลูกน้อยครับ
ไปเก็บในให้อีกจักเกี่ยวกันนะ
ครับครับได้ครับผม เดี๋ยวพอเล่าลงอ้อยเหลือก่อนหนึ่งครับ โตไอ้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมลูกน้อยก็76อยู่ เปลี่ยน กล่องน้ำมันเครื่องบ่นี่ เวลาสิเปลี่ยนเป็นยุ่งยากนะครับนี่ แต่ว่าของตัว76เนี่ยมันหม่องขันมันสะดวกสบายครับแต่ว่าตัวนี้มันเสี่ยงไว้ไหม เสี่ยงไว้แป๊บแล้วไม่แป๊บแม่งมาบังอีกบ่นี่ โบทาไปไหนครับมันเครื่องหน่อยๆนะครับนี่ เห็นปะ นี่ให้เบิ่งครับนี่จากมุมนี่มาหอดมุมนี่ หน่อยวะ นะครับ แต่ว่าประหยัดครับ เครื่องน้อยๆก็ประหยัด นะครับผม ไดชาร์จ ไดสตาร์ทก็อยู่ฝั่งเดียวนะครับ มองดึงเบิ้งน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งขวา มองเติมมันอยู่ไสวะ หม่องเติมน้ำมันเครื่อง อยู่ข้างบนครับ นี่ หม่องเติมน้ำมันเครื่องเห็นฝาวะ คิดว่าหม่องนี่แหละหม่องเติมน้ำมันเครื่องมันบ่มีหม่องอื่นอีกแล้วครับ หม้อแบตก็อยู่ข้างหน้าครับ นี่ โช้คปิดเปิดฝากระโปรงก็คล้ายๆกันครับคือกัน นี่โช้ค ซอยยกซอยนะครับ เข้าไปได้ออกแห้งยกเต็มมันหนักนะครับ กล่องน้ำมัน กล่องน้ำมัน กล่องน้ำมันโซล่าแม่นบ่โอ้ดีเซลนะครับผม กล่องน้ำมันดีเซลก็มี2ลูกครับ2ลูก มันจะมีลูกแรกกับลูก2นะครับผมเขานับอย่างไรลูกแรกกับลูก2ลูกแรกก็คือมาจากถังน้ำมันมาเข้าลูกใดก่อน ลูกนั้นนับ1ครับ เราเมื่อกี้มาลูก2ก็เข้าไล่เบิ่งสายมาครับ สายมาจากถังน้ำมัน มันไปเข้าใส่ในแล้วมันมาเข้าลูกใดลูกแรกนะครับผม ถ้าลูกนั่นลูกแรกก็คือ แล้วถ้าเข้าลูกนั่นก็คือลูกแรกครับ ถัดมาเป็นลูก2ถ้าสลับกันจังซี่สมมติว่า ลูก1ลูก2มันบ่คือกันนะครับนี่ มันบ่คือกันข้างในมันบ่คือกันเวลา สิเปลี่ยนมันก็มีลูกแรกลูก2ครับผม เขาก็เบิ่งดีๆนะครับผม แต่ว่ายังเปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่นึงเลยนะครับผม เฮ้ยคิวยังวะ คิวอะไรมา เนี่ยผม อันนี้ก็เป็น ในเป็นกวางน้ำมัน กวางดักน้ำบ่วะกวางดักน้ำนะครับ ปั๊มเอฟเลยนะครับ รวมๆแล้วก็ ตัวนี้ก็โอเคกว่าตัวนี้ครับ นี่ นะครับผม76นี่โอเคแล้วแนะนำถ้าเล่นจอห์นเดียร์55เล่น76ไปเลยนะครับ75ก็ ไม่ต้องครับ76ไปเลย เครื่องใหญ่ดีครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ครับบ่มีอย่างไรครับ ผ่านมาเห็นยกฝากระโปรงเทเลทะลากอะ เลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่งครับเบิ่งข้อแตกต่างครับเบิ่งเครื่องในมัน เป็นยังไงนะครับผมสองรุ่นนี่นะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ผมมีขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ